ว่าพาลุงพลมาที่ศาลเนี่ยมาร้องเรื่องอะไรคะ
ครับก็มายื่นเอกสารนะครับเพื่อที่จะขอศาลนะครับถ้าเกิดว่าตำรวจเนี่ยมาขอออกหมายจับเนี่ยขอให้มีการไต่สวนก่อนนะครับไม่ใช่ว่าจะฟังจากทางตำรวจอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเราขอความเป็นธรรมจากศาลเนี่ยแหละว่าถ้าเกิดว่ามีการมาดำเนินการขออนุมัติหมายจับอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้มีการไต่สวนแล้วเราจะนำพยานหลักฐานเนี่ยมาเสนอต่อศาลด้วยเพราะว่าการที่คนถูกหมายจับนะครับสังคมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคิดไปแล้วแหละว่าคนนี้ได้กระทำความผิดนะครับเราถึงต้องขอความเมตตาตรงนี้จากศาลนะครับให้ มีดุลพินิจเนี่ยนะครับให้ดูว่าเรามีมูลเหตุจูงใจอะไรไหมแล้วก็มีพยานหลักฐานอะไรไหมที่พอที่จะมีมูลว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวของลุงพลนะครับ
อะไร
ขอความคุ้มครองจากศาลในเอกสารระบุไหมคะว่าลุงพลเนี่ยอยู่ในฐานะอะไร
เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับจากการที่ทาง ตำรวจเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยพุ่งเป้ามาตลอดแล้วก็ได้มีการพูดว่าจะออกหมายจับมาตลอดนะครับ
วันนี้ทนายตั้มเองเนี่ยมากับลุงพลก็คือสรุปแล้วรับทำคดีแล้วใช่ไหมคะมาในฐานะทนายเลยเหรอ
คืออันนี้เนี่ยเราสามารถทำให้ได้นะครับเพราะตอนนี้ลุงพลเนี่ยก็ยังไม่ได้มีคดีอะไรเงื่อนไขยังอยู่เหมือนเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
แสดงว่ารับหรือไม่รับครับพี่เบื้องต้น
อย่างที่บอกครับว่าต้องครบเงื่อนไขก่อนนะครับ3อย่างอาจารย์มาไว้เลยนะจะได้ไม่ต้องถามซ้ำๆนะครับอย่างแรกเนี่ยคุยกับลุงพลอันนี้ผ่านแล้ว
ค่ะ
นะครับอย่างที่2เนี่ยต้องไปดูที่เกิดเหตุนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ขึ้นไปอย่างที่3เนี่ยก็คือคุยกับพยานต่างๆนะครับตอนนี้เราผ่านไป1อย่างแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แสดงว่าวันนี้ก็คือเหมือนการช่วยเหลือลุงพลไปก่อน
ใช่แล้วครับ
อะไรทำให้กังวลว่าหมายจับที่จะโดนเนี่ยจะต้องเป็นลุงพลนะคะ
พี่ๆนักข่าวทุกคนก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือใครนะครับแล้วตำรวจมุ่งเป้ามาทางไหน
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดถึงแม้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะไม่ใช่ลุงพลเรายื่นไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ
ไม่กังวลเหรอคะว่าการที่ยื่นเนี่ยมันเป็นเหมือนถ้าพูดบ้านๆมันเป็นเหมือนการร้อนตัวหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ใช่ครับผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวการร้อนตัวเขาเรียกว่าเป็นการเตรียมการดีกว่านะครับมันเป็นสิทธิ์ที่เราจะทำได้นะครับ
แล้วอะไรทำให้หลักเหตุผลหรือหลักฐานหรือข้อมูลอะไรที่จะทำให้ศาลเนี่ยรับในการในข้อมูลตรงนี้คะ
คือศาลโดยปกติท่านรับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าท่านจะมีดุลพินิจให้ไต่สวนหรือเปล่าอันนี้เป็นดุลพินิจของศาลท่านนะครับวันนี้ก็ทำหนังสือถึงท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะครับ
ค่ะคำร้องนี้เนี่ยค่ะจะส่งผลให้ถ้าตำรวจเนี่ย มีการมาดำเนินการขอต่างๆอะไรเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะอยากให้ทนายอธิบายตรงนี้นิดนึง
คือปกติแล้วนะครับตำรวจเนี่ยถ้าเกิดว่ามาขอออกหมายจับใครเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคำให้การหรือว่าหลักฐานบางส่วนมาให้ศาลนะครับเพียงฝ่ายเดียวนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มีการ ยื่นพยานหลักฐานต่อศาลเลยสินะครับเราถึงมายื่นขอศาลในวันนี้นะครับ
คือการทำหนังสือหมายถึงว่ามันจะทำให้กระบวนการการออกหมายจับเนี่ยหรือว่ากระบวนการอะไรก็ตามมันจะชะลอไปไหมฮะหรือว่าต้องพิจารณาใหม่
อยู่ที่ดุลพินิจของศาลผมยื่นไปวันนี้นะศาลอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดศาลเห็นด้วยเนี่ยถ้าเกิดให้ความเป็นธรรมกับทางลุงพลนะครับศาลท่านก็จะให้มีการไต่สวนก่อนนะครับ
ทำไมในหลาย ๆ คดีเนี่ย บางครั้งเนี่ยผู้ก่อเหตุผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยหรือผู้ที่ถูกออกหมายจับไม่มีเขายื่นแบบนี้เขาก็รอไปตามขั้นตอนแล้วไปสู้กันในศาลทำไมทนายถึงเลือกวิธีนี้
จริงๆแล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่คดีแรกที่ทำนะครับมันก็เคยมีคนอื่นที่เคยทำแบบนี้มาแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
เป็นเพราะว่ารู้ว่าช่วงเวลาใกล้ๆเนี่ยก็คือวันที่5 6 7 8มันจะมีการรวบรวมสำนวนแล้วก็ส่งเพื่อขออนุมัติหมายจับนะฮะ
พูดจริงๆเลยนะผมไม่รู้เลยว่าตำรวจเนี่ยดำเนินการไปถึงไหนและจะออกหมายจับเมื่อไหร่นะครับที่รู้เนี่ยก็เห็นบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีมาโพสต์ในเฟซเท่านั้นเองนะครับซึ่งผมไม่ได้เอามาถือว่าจะต้องเป็นวันนี้ตามนั้นเลยนะครับคืออันนี้เรายื่นไว้เลยอะนะครับจะมาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ท้ายสุดก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาล
ค่ะ ลุงพลวันนี้อยากพูดอะไรไหมคะ
ก็ทนายพูดหมดแล้วครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ลุงพลปิดวาจาก่อนนะครับมีอะไรก็ถามทนายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่าอีกทีนึงเอางี้นัดพี่ๆนักข่าวกับพี่ๆยูทูบเบอร์เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยทำตามสัญญานะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปที่จุดเกิดเหตุกัน
อืม
เราเอาเช้าๆหน่อยจะได้ไม่ร้อนนะเอาสัก9 โมงเช้า
ค่ะ
6 โมง6
นะครับ
ค่ะ
โมงไหวไหมครับ
ได้ไอ้เบิร์ดอ่ะ
แสดงว่าเงื่อนไข3ข้อพรุ่งนี้จะบรรลุข้อที่2
ก็เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูจุดเกิดเหตุก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตกับทางคุณลุงนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยว หลังจากที่ให้สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวขอไปทำภารกิจส่วนตัวกันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับคดี
เป็นความลับเหรอคะเป็นความลับอีกแล้ว
เป็นความลับครับขอให้พี่ๆนักข่าวกับพี่ยูทูบเบอร์เนี่ยไปรอที่หมู่บ้านเลยนะครับอย่าตามไปแล้วถ้ายิ่งตามไปเดี๋ยวผมยิ่งช้าไหมครับเพราะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมจะไปเจอกับทุกๆคนที่หมู่บ้านอีก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตถามคำถามลุงพลคำถามเดียวณเวลานี้เวลาล่วงเลยมาแล้ว
ครับ
ลุงพลยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองไหมคะ
ก็ยังยืนยันมาโดยตลอดครับ
ยืนยันว่า
ก็เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับแล้วเราก็สู้ไปตาม หลักฐานต่างๆครับ
เห็นนะคำถามเดียว
พี่ตั้มข้อหนึ่งที่ว่ามาแล้วยังไม่ได้คุยกับพยานตรงนี้จะมีโอกาสได้คุยกับพยานของลุงพลทั้งหมดไหม
อันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นแล้วเดี๋ยวพี่เปิดเผยอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะไปเจออะไรยังไง
ครับ
พี่ตั้มอีกนิดนึง
นะครับ
รู้สึกยังไงที่บอกว่าพอพี่ตั้มลงมาเนี่ยมันมีเรื่องของการอะไรนะมีความอะไรอย่างเงี้ยบุคคล
บุคคลปั่นป่วน
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับผมว่าทำคดีดังนะครับมันก็ต้องมีคนที่อยากจะมามีส่วนร่วมนะแต่เอาว่าผมไม่สนใจนะครับผมทำหน้าที่ของผม
ปั่นป่วนอะไรต่างๆอะไรเงี้ย มันถึงขั้นทำให้เราต้องเลื่อนขึ้นเขาวันนี้กับพฤติกรรมของคนที่เข้ามาปั่นป่วนอย่างนั้นเหรอคะ
ก็มันจะทำให้เกิดความยากลำบากในการทำงานนะครับเดี๋ยวเอาให้มันถูกต้องทุกอย่างดีกว่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันนะยูทูบเบอร์กับพี่ๆนักข่าววันนี้อย่าเพิ่งตามผมนะครับ
เราเรียกว่าอะไรคะเปิดใจช่วงค่ำอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เปิดใจครับ แต่เดี๋ยวมีเราได้เจอกันแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวบอกทีเพราะเดี๋ยวบอกไปก่อนเดี๋ยวไปยุ่งกับเขาก่อนนะ
โอเคโอเคได้ค่ะโอเคค่ะ
หรือว่าจะเปิดพยานปากสำคัญหรือเปล่าคะที่ปิดไว้
ไม่มีแล้วครับไม่มีไปเปิดพยานสำคัญต่อหน้าสื่อแน่นอนครับนะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวมีอะไรให้เราทำไง <laughs> โอเคนะแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันถ้าว่าวันนี้ใครไม่ว่างนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมกลับไปที่หมู่บ้านแน่นอน
โอเค โอเค
นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ